สวัสดีทุกท่านอีกเช่นเคยครับพบกับผมกับบุญมาพาเที่ยว วันนี้ผมก็เป็นวัน หยุดวันหนึ่งของ <laughs> วันนี้วันอะไรวะวันอังคาร เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกท่านไป ชิมบรรยากาศริมคลองประปานะครับ ที่อยู่ด้านหลังของบางใหญ่เรานี่เอง เพราะว่าผมก็ไม่ได้ไปนานแล้วตอนนั้นตอนนั้นตั้งแต่ไปกางเต็นท์นี่ก็ อุ้ยหลายเดือนแล้วนะ แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นยังไง ตอนนี้เดี๋ยวเราเดินทางไปปะเราเดินทางกันไปดีกว่า บรรยากาศยามเย็นครับ หลังบางใหญ่ซิตี้นี่เองครับคลองประปาจังหวัดนนทบุรี โอเค เดี๋ยวเรา ไปคลองประปาดีกว่า ไปครับ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณสี่โมงครึ่งนะฮะเอ้ยสี่โมงยี่สิบสองนาทีนะฮะที่เราจะเดินทางไปตอนนี้ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศของช่วงการเดินทางกัน นี้เรามาทางลัดจากเทศบาลบางใหญ่นะฮะด้านหลังนะฮะเดี๋ยวเราจะไปทะลุเอ่อ ซอยแก้วอินนะฮะเพื่อที่จะไปตรงคลองประปาพอดี เน่เน่เดี๋ยว พาแนะเลาะคลองไปก่อนเลาะคลองไปก่อนแล้วมาดู location ในการนั่ง จำได้ว่าตอนนั้นมาเรามากางเต็นท์ตรงนี้พอดีเลย ตรงนี้พอดีเลยนั่งถึงเที่ยงคืนอ่ะบรรยากาศดีนะแต่ตอนนั้นฝนแม่งตกด้วย สงสัยทางนี้จะเละมากเข้าไม่ได้พอดูทางมันมีน้ำขัง เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูมุมนู้นก่อน ทางเละเปล่าไม่รู้นะ นะอันตรายห้ามเล่นน้ำ ทางนี้ดีกว่า อันนี้น่าทางดีกว่า โหกินแล้วก็ไม่เก็บกันขยะ เฮ้ยทางเละ ได้อยู่ ถึงละ โอเคครับทุกท่านครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ตรงเอ่อเรียบคลองประปานะฮะหลังบางใหญ่ เป็นไง location location ดีมากครับ หน้าแบบช่วงเย็นๆเนี่ยจะมีคนมาออกกำลังกายแล้วก็มากางเต็นท์อะไรบ่อยมากเฮ้ยไม่เชิงกางเต็นท์ดิเอาเก้าอี้สนามแบบมาตั้งแบบปิกนิกเฉยๆยามเย็นนะฮะ แต่กลางคืนยุงค่อนข้างที่จะเยอะมาก ก็เดี๋ยว เราไปดูภาพมุมสูงกันดีกว่าว่าบรรยากาศ คลองประปาหลังบางใหญ่นั้น น่านั่งขนาดไหนและสวยงามขนาดไหน เราไปดูภาพมุมสูงกันครับ โอเคนี่ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นครับ ที่เห็นอยู่ตอนนี้นะฮะ ก็เป็นเวลาประมาณ ห้าโมงยี่สิบนาทีละ ก็มีพี่ๆแล้วพวกมอเตอร์ไซค์นะฮะ แล้วก็ โซนโน้น ก็จะเป็นรถใหญ่นะฮะ ที่เขาแบบ เอ่อเอาเก้าอี้สนามแล้วก็มาปูเสื่อนั่งนะฮะ ปูเสื่อนั่งได้ยามเย็นบรรยากาศดีครับผม แต่ถ้าดึกหน่อยก็ยุงค่อนข้างที่จะเยอะ เราก็อยู่กันตรงนี้ครับคลองประปาบางใหญ่ฮะบรรยากาศดีครับยามเย็นครับถ้าถ้าใครเคยได้มาแล้วก็จะติดใจแน่นอน ถ้าใครยังไม่เคยมาแนะนำครับ ก็ลองเอ่อโซนในจังหวัดนนทบุรีหรือบางใหญ่นี่เองครับ ก็ลอง มาพักผ่อนหย่อนใจยามเย็นในตรงนี้ได้นะฮะ อย่างที่เห็นครับ ก็สวยงามครับ ถ่ายรูปถ่ายรูปก็สวยงามครับ เดี๋ยวให้ดูรอบๆเลย ใช้ได้ครับ รถก็สัญจรครับฝั่งนู้นนะฮะสวยงาม ก็มีพี่ๆเขา เอารถลงนะรู้สึกเขาจะถ่ายรูป <laughs> โอเค ก็ใครสนใจก็ มาแคมปิ้งพักผ่อนได้ครับยามเย็นตรงนี้ครับ หลังบางใหญ่นี่เองคือคลองประปาครับ จังหวัดนนทบุรีนี่เองวันนี้ผมบุญมาพาเที่ยวก็มีแค่นี้ครับ ไม่ได้มี present อะไรมาก ก็ แค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวครั้งหน้ามีที่ไหน น่าสนใจแล้วก็น่าเที่ยวน่าพักผ่อน ละแวกใกล้ๆบางใหญ่นะฮะ ก็เดี๋ยวจะเอาคลิปมาให้ชมกัน โอเค เดี๋ยววันนี้เราก็พอกันแค่นี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวไปดูภาพโดยรวมกัน ว่า จากที่เราดูไปแล้วคลิปแรกนะ ช่วงประมาณ ห้าโมงหรือสี่โมงเนี่ยประมาณเนี้ยห้าโมงเนี่ยนะฮะ ก็ ดูบรรยากาศอีกรอบหนึ่งก่อนที่เราจะกลับ พอเวลาตกเย็นมากๆเนี่ยบรรยากาศน่านั่งขนาดไหน อันนี้แดดเริ่มมาแล้วจ้าละ โอเค เดี๋ยวเราไปดูภาพโดยรวมกันครับ